อ๋อเขาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะแถวนี้ เกี่ยวข้าวเรียบร้อยกำลังเกี่ยวเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเกี่ยวข้าวด้วยมือแล้วนะ ส่วนมากค่อยก็ ใช้เครื่องเกี่ยวข้าวหมดแล้วนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะมาดามโมโพนะคะ เออจะไปไหนดีอ่ะ หรือเราจะแวะมาก่อนหรือหลังไม่รู้นะคะ โอ้ กล้องเกือบหลุดค่ะเมื่อกี้ อันนี้ค่ะถ้วยชามนะคะ ไปให้คุณตาวิเชียรนะ ไปเมื่อวานก็ถ้วยชามก็ไม่มีนะคะ ถ้วยก็ไม่มีช้อนก็ไม่มีค่ะ เออ ไม่รู้จะว่ายังไง วันนี้ก็เอาจานหนึ่งใบนะคะ ใบใหญ่ด้วย แล้วก็ ถ้วยสองใบ แล้วก็ช้อนสอง สองตัวนะคะ ไปให้นะคะ เดี๋ยวจะไปถามคุณตาก่อนช่วงนี้ อ่า ตอนนี้มา อ่า คุณตาวิเชียรอยากทานอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ตามใจแกเนาะ ถ้าแกอยากกินก็เดี๋ยวจะไปซื้อให้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยบ้านเรานะคะ ป๊าดครึ้มฝนไปแต่ฝนตกมาเนาะ ตอนนี้นะคะ ผู้อากาศทางโน้นทางโน้นน่าจะฝนตกนะคะ ทางโน้นอะ ทางบ้านเราไม่ตกนะ แดดกำลังดีนะคะ ดังมาลงโค้งเคงเลยนะคะ คุณตาวิเชียร น่าหมาเห่าอีกแล้ว อ่ะ เออ อ่าเห่าทุกวันมาทุกวันก็เห่าทุกวันนะคะ จอดรถตรงนี้ก่อน สวัสดีค่ะ เออเห็นยัง
หัวหันมาหัวหันบัดได้ค่ะ
จ้า หัวหานมาเบิดเนาะ ขอเป็นวันถัดไปนะ เพราะว่าลืมมีเลย
ค่ะ
โอเค อันนี้ถ้วยชามกะละมังหม้อให้คุณ
โอ้ยขอบคุณค่ะแฮมาดามแค่ได้บุญละลายค่ะ
คุณคุณตาค่ะขึ้นให้คุณตาเลย ผู้ใดนอนนั่น โอ้โห ฮะ
ยกโคกนี่แหละ
ฮะ ปู้ เอาเอาคุณตาอยู่ไหมคะ โอ้ยพนักงานต้อนรับหลายแท้คุณตาเฮ็ดหยัง
อยู่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันฮ้อนอาจารย์เนี่ย
ฮะ
มันฮ้อน
มันฮ้อนบ่
ครับ
บ่มักพัดลมบ่
มักอยู่ค่ะ
อ๋อมักอยู่บ่
แต่ว่ามี
ใส่คุณตาบอกบ่มักว่าซั่นหนาวว่าซั่น
โอ้ยเพิ่นหักเว้าฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ่าฮ่า เพราะว่าฮ้อนขนาดเนาะอยากได้พัดลมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คุณตาอยากได้พัดลมไหมตอบหนูหน่อย
ครับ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 อาจารย์
อ๋ออยากได้พัดลมอยู่เนาะ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
โอ
โอ้ยทุกคนซื้อหมูยอมาให้ตั้งแต่
้
บ่
เช้าๆนี่พุ่น
บ่
ค่ะ
กินเบิดยังบังดู โอ้ตึบข้าวใหญ่ขนาดมื้อนี้
ค่ะ
โอ้คุณตาได้ตึบข้าวใหญ่ขนาดเลยวันนี้โหเป็นวันพิเศษเลย ดูสิมีอย่างแน่ อือหือ ใส่กะเพราเพิ่น ขนมจีน อ่าเขาเรียกอะไรนะ จานเนี่ยไว้ให้คุณตาเด้อ
ค่ะ
ให้คุณตาได้ใส่เวลามานะคะ
ค่ะให้ได้บุญกุศลนำกันค่ะ
เออค่ะ
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
เอาเพิ่นอาบน้ำอยู่กระเทิงเนี่ยบะ
ค่ะเพิ่นอาบเพิ่นท่องเลย
เออเนาะดีแล้วอาบกระเทิง คุณตา
ครับผม
หิวข้าวอยู่บ่
หิวอยู่ครับ
อยากกินหยัง
แล้วแต่อาจารย์เนาะ <laughs> ผมบ่จักเรื่องกิน
โอ้แล้วแต่อาจารย์ว่ามันนี่ เออไปจักแนวกินเนาะ
ข้าวอาจารย์
เออพิเศษมีไหมอยากกินอะไรพิเศษไหมคะ
กินน้ำหวานบ่
อืมอยากกินหยัง
บอกเพิ่นดู
เพิ่นคิดก่อนให้เพิ่นคิดก่อน
ค่ะ
กินนมกินหยังไปสริยาครับ
อ๋อกินนมกินสิบ่
ครับ
อ๋อ
บ่กินหยังครับ กินแต่นมเลยอะ
คือว่าบ่กินกับข้าวกับน้ำบ่กินบ่บ่ายเนี่ย
กินอยู่ครับมันบ่มีแนวกินนั่นแหล้วอาจารย์น่ะยัง
อ้าว
แนวกิน
ใช่ว่ามีหมูยอเมื่อกี้เบิดแล้ว
เบิดแล้วเพิ่นกินตั้งแต่เช้า
หมูยอก็แต่เช้าแล้วอาจารย์
ตอนที่เช้าตอนนี้ก็บ่ายบ่ายสองบ่ายสามแล้ว
ครับอาจารย์
โอ้ยสมุนขนาดเลย
ๆ
นอนเฮียงไฮกันอยู่
เออสมุนหลายหัว้อาหารเพิ่นก็เบิดตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะ
โอ ย หัวอาหารเบิ่นเบิดแล้วเนาะเดี๋ยวจังเอามาให้ไหม
ค่ะ
เออ
ฝันดีอยู่บ่อาจารย์
โอ้ฝันดี <laughs> บ่ค่ะหมายถึงเลขเนาะมันนี่มันเลขเนาะ
ครับอาจารย์
ค่ะ
หนูเป็นคนไม่เล่นหวยค่ะไม่เล่นหวยไม่เล่นการพนันไม่เล่นอะไรสักอย่าง
ค่ะโอ้ยจังแม่นดีเนาะ
จะเป็นคนที่ไม่ยุ่งแบบนี้เลยไม่ใช่ว่าบดีนะดวงเราไม่ให้นะคะ
ค่ะ
คนอื่นที่เล่นก็เล่นไปเนาะแต่ว่าเฮา
เออจะแม่นจบมาดาม
แต่ดวงเฮานี่มันบ่ได้ค่ะคุณตาเฮาก็เลยบ่ต้องเล่นดีกว่า
อืม
ครับอาจารย์
นะคะ
เก็บไว้แล้วบ่ของดี
เออเก็บแล้วค่ะ
ค่ะ
อยากกินยังเนาะกับข้าวนี่แล้วแต่หนูบ่ค่ะ แล้วแต่แต่อาจารย์ซื้อให้บ่
ครับผม
หรือว่าเจาะจงไหมอยากกินอันนั้นนี่โน่นไหมบอกได้วันนี้เดี๋ยวจะตามใจหนึ่งวัน
กินแต่นมไม่ยะแล้วอาจารย์แล้วแต่
อ๋อนอกนั้นแล้วแต่หนู
แล้วแต่อาจารย์ที่ท่าน
กินปอเปี๊ยะไหม
เมตตาครับ ฮะ
ปอเปี๊ยะ
ครับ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 
ไม่ใช่ปอเปี๊ยะสิเขาเรียกอะไรนะเกี๊ยวเกี๊ยวรู้จักเกี๊ยวไหมคะ
เกี๊ยว
ปอเปี๊ยะบ่อาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่อันเมื่อวานเนี่ยหนูซื้อปอเปี๊ยะให้วันนี้หนูจะซื้อเกี๊ยวให้
เคี่ยวไปได้อาจารย์
เกี๊ยวนี่มันจะอยู่ในเซเว่นมันจะเป็น มันก็อร่อยอยู่นะคุณตา นะเกี๊ยวอ่ะเดี๋ยวหนูเลือกให้แล้วกันเนาะ
มันแพงเนี่ยอาจารย์เนี่ยเนาะ
เออไม่เป็นไรหรอกแพงอ่ะ
อันอาหารเลยค่ะครีมอาบน้ำในแพงอยู่บ่
ฮะ ขี้มัน <laughs> มันก็สิแพงอยู่แล้วขี้มาอาบน้ำ
ค่ะ
โอ้ยแพง
คุณตาย ฮะ
แพงอาจารย์เนี่ยชื่อเจนระยะเถาะ
อาหารเดค่ะปรับพนุ่มก็บ่มี
ซื้อ เออ <laughs> ก็คือ
แล้วแต่อาจารย์เนาะ
เออแล้วแต่หนูเนาะแต่แพงไม่ต้องซื้อเนาะคุณ
ครับครับครับ
แพงบ่ต้องซื้อ
ตา
เขาแพงแล้วก็บ่ซื้อแล้ว
อืม เอ อ
ซื้อกระป๋อเปียะปะเปะไปสระยากินไปสระยา
เออเนาะกิน
อาจารย์น่ะ
กินพอมามือเฮาเนาะ
ครับ
เออนี่พิลึกพิลำโอ้ย
ซีเว่นซีเว่นแล้วก็
มันก็บ่แพงปานใดดอกก็จะน้อยอยู่บ่เป็นหยังเฮ้ย
อาจารย์สิ
ลูก
มองอะไรนี่
แพงอาจารย์
ลูกเคยแล้วว่าโอ้ยดีแล้วมาเบิ่งแยงซอยกันค่ะ
เนาะ <laughs> มองแยงซอยกันเนาะ
ค่ะ
บ่ใส่เสื้อบ่บัดนี่
เพิ่นฮ้อนเพิ่นเว้า
มันฮ้อนครับอาจารย์
ฮ้อนเนาะ
ครับผม
ฮ้อนหลายเลยนะใส่น้ำเย็นเดี๋ยวมีน้ำเย็นดิว่า
ฮ้อนแต่
น้ำเย็นกินดิว่าน้ำเย็นนี่ น้ำยังนี่ เออน้ำนี่อีนางเปลี่ยนให้เราได้แล้วนะตกตกตะกอนเต็มเลยนี่เนี่ย
ค่ะ
มีแต่ตกตะกอนนี่
ลูกเคยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไปซื้อน้ำค่ะ
อ๋อซื้อน้ำถังให้เพิ่นบ่
ค่ะซื้อน้ำกินร่อน
อ๋อ ซื้อน้ำกะลอน
ค่ะ
อ๋อ น้ำแพ็คเอาอยู่บ่คุณตาน้ำเย็นๆเอาอยู่บ่
ครับครับเอาจะกวดสองขวดพอแล้วอาจารย์
อ๋อขวดสองขวดพอนะ
พอพออาจารย์
โอ
เอาอะไรแล้ว
้เป็นหยังคือบ่เอาหลาย
เกรงใจอาจารย์
เกรงใจหนูเนาะอ๋อ
<laughs> เกรงใจอาจารย์ว่ะแม่เมื่อแล้ว
เกรงใจเนาะ เออเกรงใจหนู
เอา สองอันเอาสองขวดยาอาจารย์เอาหลายบ่
เนาะโอ้โสมหนูยังไม่ได้ซื้อโสมให้เลยอยู่บ้านหนูก็ลืม
ส่วนบ่เอาหรอกอาจารย์เอาเอาสปอนเซอร์เอา
เป็นหยังคะ เอาสปอนเซอร์เอาโอเคค่ะได้ได้
ครับ
เออ
โอเคนะเดี๋ยวหนูไปซื้อให้นะ
ครับผม
เออ
เดี๋ยวหนูกลับมาอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวหนูเข้าไปเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวหนูจะ
<laughs>
งานหนูหลายเหมือนกันนะคะ โอ
งานห้ลายอาจารย์เนี่ย
งานหลายค่ะทุกมื้อค่ะ
ค่ะ
เปิดกระแบงไหมไปเที่ยว โอ เคนะเดี๋ยวหนูไปก่อนเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมานะคะ
ครับ
บับพนุ่มเอาอยู่บ่
เออ
แล้ว
อ่าเดี๋ยวจะซื้อมาให้อ่ะ
แล้วแต่อาจารย์เพิ่นสิซื้อมาให้
<laughs> วันนี้จะตามใจหนึ่งวันปะโถพะนะ นอนอิดเลียดอัดลาดอ่ะ
แมวแมวแมว
โอ้ยเจ้า อาหารน้องหมาน้องแมวก็ไม่ได้เอามาวันนี้
ค่ะหมดแล้วหมดแต่เมื่อวานนี้ไงนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเอามาให้นะคะ
ค่ะ
เอามาครั้งละประมาณสองสองกิโลนะคะ แต่ละครั้ง
เอาเวียลงไหมเออกลางหมอ
ค่ะ
หื
ลงอ่ะ
ก็ดูนี่ไงโพธิประสานนี่
เอออยู่จกอยู่ตรงไหน
<laughs> แถวแถวนี่แหละแถวบ่ไกลนั่นแหละ เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปก่อน
อยู่อยู่ที่พุทธะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
อืม
เออมันเมื่อคือบ่เห็นล่ะบ่เคยเห็น
เออ เออ โอเคนะเดี๋ยวรถก่อนนะคะ
บ่อยาก
ตอนนี้ฝนก็จะตก
เออ
กับบนของเขา
น้ำมันก็จะหมดนะคะ
อาจารย์เนาะบนไม่ได้เลยเรา
ดีแล้วเรามาเบิ่งแหงซอย
อืม
ให้เราได้บุญกุศลนำกัน
โอ้คนดีเลย
เออ เราคนดีเลยเนาะคนจบ
<laughs> ดีเป็นบางครั้ง บางเรื่อง บางเรื่องอาจจะไม่ดี เพราะว่ามาดามโพเป็นคนดี ก็ดีนะคะ แต่บางครั้งก็มีบ้างไม่ดีก็มีนะคะ
เออ
ไม่อยากชมตัวเองมาก เพราะผู้ใดมาตัดหญ้าเนี่ยเอามีดฟันฟันอะวะ
โอ้ยลูกเคยเพิ่นค่ะ
ลูกเคยเนาะ
ค่ะ
ไปแล้ว
ทับตั้งทั้งไปยังแล้ว
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมา
ค่ะ
เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวให้คุณตาก่อนนะคะ ตอนนี้มืดฟ้ามัวดินอีกแล้ว
ตกแล้ว
โอ้ท่านบ้านนอกคอยบานนี่ฮะ
เล็กกันเขาเนี่ย
เล่นซะก่อนไป ไป คุณตาเขาก็เกรงใจเรานะคะ ที่แรกก็แกก็ขออยู่นะคะ แบบแกหิวมากนะคะ แต่หลังๆนี่คุณตาแบบ เกรงใจเรานะคะ บอกว่าไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้เพราะ อาจารย์นะคะเขาเรียกมาดามโพว่าอาจารย์นะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ว่าใจสู้ๆนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ทำดีอ่ะมันก็ การทำดีมันไม่ได้ง่ายนะคะ ทุกคนการความดีนะคะทำยากนะคะ แต่ แต่เราก็อยากทำนะคะ ดีกว่ามานั่งทำชั่วนะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวเรานะคะ การกระทำของเรานะคะ การทำทุกอย่างก็ต้องทำด้วยใจนะคะ คลิปนี้มาดามโมโกขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าถัดไปนะคะ เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวให้คุณลุงก่อนนะเอาคุณตาวิเชียรก่อนนะคะ เติมน้ำมันก่อนด้วยนะคะ น้ำมันหมดนะคะนี่ น้ำมันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ต้อง ใส่กะลอนไปอีกนะคะ